สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะ FoodTravel.tv พาคุณผู้ชมมาทำยำมะเขือยาวค่ะ เป็นเมนูที่ไม่ค่อยจะมีคนทำสักเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาสาธิตให้ดูค่ะว่ามีเครื่องปรุงอะไรบ้างนะคะ และส่วนผสมหลักๆนี้มีอะไรกันบ้าง ก่อนอื่นไปชมกันก่อนเลยค่ะ และส่วนผสมในเมนูนี้นะคะ จะมีหมูสับค่ะ กุ้งสับละเอียด กุ้งแห้งป่นนะคะ อันนี้จะไปโขลกก็ได้นะคะ หรือว่าจะนำไปปั่นในเครื่องผสมอาหารก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เครื่องปรุงรสนะคะ มีน้ำตาลทราย น้ำมะนาว น้ำปลา พริกขี้หนูแดง กระเทียมปอกเปลือกค่ะ ตามด้วยหอมแดงปอกเปลือกนะคะ มะเขือยาว ต้นหอม และผักชีค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ ก็เหมือนทุกๆครั้งนะคะ ถ้าเรามีผักหรือผลไม้ต่างๆเนี่ย เราก็จะต้องมาเตรียมซะก่อนนะคะ ต้นหอมและผักชีนะคะ อันนี้เราก็จะหั่นเท่ากับที่เราใช้ หั่นปลายทิ้งด้วยนะคะ ทีนี้ก็ซอยต้นหอมนะคะ หั่นประมาณ1เซนนะคะ ตามด้วยผักชีนะคะ ก็หั่น1เซนเช่นเดียวกันค่ะ หอมแดงเราจะต้องเอามาซอยนะคะ มะเขือยาวนะคะ วันนี้เราได้มะเขือยาวที่ลูกใหญ่พอสมควร วิธีการทำเราจะต้องนำมะเขือยาวนะคะ ไปเผาไฟ แต่ทีนี้เวลาเราทำในครัวแบบนี้เนี่ย ครัวสมัยใหม่เนี่ยค่อนข้างจะเผาไฟลำบาก เพราะฉะนั้นเราก็จะนำไปเผาบนกระทะนั่นเองนะคะ ทีนี้ลูกมันใหญ่ไปหน่อยเราก็จะต้องหั่นนะคะ ให้มันชิ้นเล็กลง หั่นประมาณ 2-3 นิ้วนะคะ ขนาดประมาณนี้เราก็จะได้นำไปเผาไฟในกระทะนะคะ ได้สะดวกยิ่งขึ้นนะคะ ตามด้วยกระเทียมนะคะ แล้วก็พริก อันนี้เราก็จะต้องนำมาสับค่ะ สับพริกกับกระเทียมนะคะ เป็นการสับแบบละเอียดนะคะ หรือคุณผู้ชมจะใช้เป็นเครื่องผสมอาหารก็ได้นะคะ เช่นเดียวกัน แล้วก็พักกระเทียมไว้ก่อนนะคะ นี่ก็นำพริกขี้หนูค่ะ มาสับละเอียด ทีนี้นะคะคุณผู้ชมจะต้องมาตั้งกระทะไว้ให้ร้อนนะคะ เราก็จะนำมะเขือยาวนะคะ ที่เราหั่นท่อนไว้แบบนี้ ลงในกระทะค่ะ เราจะค่อยๆย่างนะคะ ให้ตัวของเปลือกด้านนอกเนี่ยเขาก็จะเริ่มไหม้ทีนี้เพื่อที่เราจะได้ปอกเปลือกออกได้ง่ายนะคะ อย่าลืมใช้ที่คีบด้วยนะคะ คอยพลิกไปเรื่อยๆแบบนี้ ไฟที่ใช้ในการย่างนะคะ ใช้ไฟกลางนะคะ ไม่ใช้ไฟแรงเกินไปไม่งั้นเนี่ยมันจะไหม้ซะก่อนนะคะ โดยที่ด้านในเนี่ยก็จะไม่สุกด้วยค่ะ จะต้องใจเย็นๆนะคะ ในการทำขั้นตอนนี้ และนี่นะคะก็คือมะเขือเผาค่ะ ที่เราเผาไว้นะคะ 20 นาทีแล้วจะออกมาหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ทีนี้ก็ปิดแก๊สนะคะ พักไว้ให้เย็นสักหน่อยนะคะ จากนี้เราถึงจะมาลอกเปลือกที่เป็นดำๆแบบนี้ออกค่ะ นำมะเขือยาวนะคะมาปอกเปลือก นี่เปลือกก็จะลอกได้ง่ายนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยนำไปเผาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือไว้เฉพาะส่วนที่เป็นเนื้อด้านในนะคะ ซึ่งสีเนี่ยก็จะไม่ดำนะคะ เพราะว่าเราจะลอกเปลือกออกแบบนี้ ปอกเปลือกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ มะเขือยาวนิ่มๆแบบนี้ค่ะ ทีนี้ส่วนที่เป็นหัวท้ายเนี่ย ตอนนี้เนี่ยมันไม่น่ารับประทานนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะหั่นออกด้วยนะคะ ยกเว้นว่าคุณผู้ชมเนี่ยนำไปเผาไฟทั้งลูกเลยนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องหั่นหัวท้ายตรงนี้ออกนะคะ แล้วก็หั่นครึ่งค่ะ จะได้มะเขือยาวออกแบบนี้นะคะ เราจะทำทั้งหมดนี้แล้วก็นำจัดใส่จานพักรอไว้ก่อนค่ะ หลังจากที่เราปอกเปลือกมะเขือยาวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะต้องนำกุ้งและหมูสับนะคะนำมารวนในหม้อค่ะ อันนี้เราใส่น้ำลงไปด้วยนะคะ แล้วก็ต้องให้น้ำเดือดสักเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องมากนะคะในสำหรับน้ำที่ใส่ลงไปในหม้อ แค่พอที่จะลวกกุ้งแล้วก็หมูสับแล้วก็พอแล้วนะคะ ทีนี้ก็คนค่ะ คนนะคะให้หมูสับและเนื้อกุ้งเนี่ยสุกดีแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ กุ้งและหมูสับของเราก็สุกดีแล้ว ปิดแก๊สได้เลยค่ะ จากนี้นะคะก็นำส่วนผสมทั้งหมดมาปรุงรวมกันค่ะ เทพริกและก็กระเทียมนะคะลงในชามผสม ตามด้วยเนื้อกุ้งและก็หมูสับเมื่อสักครู่นี้นะคะที่เรานำไปลวกไว้แล้ว ทีนี้ก็ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ น้ำมะนาวนะคะ และน้ำปลาค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ตามด้วยหอมแดง และต้นหอมกับผักชีค่ะ แค่นี้ก็พร้อมที่จะนำไปราดบนตัวของมะเขือยาวนะคะ และนี่ค่ะคือมะเขือยาวที่เราหั่นไว้สักครู่นี้แล้วนะคะ ก็จัดใส่จานให้สวยงาม และก็ ราดด้วยเครื่องต่างๆนะคะ ที่เรายำไว้เรียบร้อยแล้ว โรยด้วยกุ้งแห้งนะคะ ที่เรานำไปป่นให้เรียบร้อยแล้วแบบนี้ โรยด้านบนนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กับเมนูยำมะเขือยาวนะคะ เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชม คิดว่าทำได้หรือเปล่าเอ่ย ถ้ายังไงนะคะ มีปัญหาในการทำอาหารนะคะ หรือว่าอยากได้อัตราส่วนที่แน่นอนของเมนูนี้ ก็ไปดูได้ที่ foodtravel.tv นะคะ ในเว็บไซต์ของเรามีบอกรายละเอียดอย่างชัดเจนนะคะสำหรับอัตราส่วนต่างๆนะคะ วันนี้ลาไปก่อนกับคนตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีค่ะ